คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการไลฟ์ ผ่าน Facebook นะครับ โดยการเอาภาพต่างๆที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับ ส่งตรงไปถึงมือของท่านผู้ชมนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องกลุ่มปิด หรือว่าช่องของแฟนเพจหรือว่าช่องของไทม์ไลน์ที่เป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันดูครับ ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ โอ บี เอส ที่ผมตั้งค่าไว้นะครับ ในหน้าแรกก่อนที่จะไลฟ์นะครับ ผมก็จะมีข้อความที่เป็นภาพนะครับ ว่าเป็นหัวข้อเรื่องอะไรนะครับ ในซีนที่หนึ่ง ในซีนที่สองนั้นก็จะตั้งค่านะครับ ให้เป็นวิดีโอ capture นะครับ คือตรงนี้นะครับ นี่เป็นวิดีโอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใน อันต่อไปก็จะเป็น Image นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะให้มีภาพนะครับขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น Windows Capture นะครับ Windows Capture ก็คือจะจับภาพหน้าจอของ Google Chrome อย่างเดียวนะครับ ไม่จับที่อื่นนะครับ ถ้าเราขยับหน้าจอยังไงมันก็จะไปอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ โอ บี เอส จะจับหน้าจอของไฟล์ Google Chrome โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์ Facebook ผ่านกลุ่มปิดของเรานะครับ จะสาธิตวิธีการตั้งค่านะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ เสียงเช็คด้วยนะครับ สีเขียวสีเหลืองนะครับ ประมาณลบ สี่จุดห้า เดซิเบล ตรงนี้นะครับ โอเค พร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับ ภาพพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับ ให้ไปที่ตั้งค่านะครับ setting นะครับ ตรงนี้นะครับ setting นะครับ setting แล้วก็ไปที่ stream นะครับ ตั้งค่าที่ Facebook Live ตรงนี้นะครับ ก่อน ส่วน server default ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ stream ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีนะครับ อ่า นะครับ ก็ต้องไปเปิดที่ Chrome นะครับ เปิด Chrome ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม นะครับ ท่านก็ไปที่ หน้าที่ท่านต้องการจะ ไลฟ์นะครับ ตอนนี้ผมจะไลฟ์เข้าไปในกลุ่มปิดของเรานะครับ การไลฟ์นั้นสามารถทำได้ในกลุ่ม Facebook ที่เป็นของเรา นะครับ แล้วก็กลุ่มปิด แล้วก็เพจนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในกลุ่มของเรานะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ มันจะมีการถ่ายทอดสด เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ เอาละครับ พอคลิกหนึ่งครั้งปั๊บนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างของ การถ่ายทอดสดขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือนี่นะครับ มันก็จะมี เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะมี stream นะครับ key stream ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็คัดลอกนะครับปั๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ setting นะครับ แล้วก็ stream แล้วก็ลบอันเก่าออกนะครับ วางนะครับ เราจะได้เลข stream key นะครับ ที่ตรงกับของเขาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ apply นะครับ ปั๊บ โอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการรอนะครับ รอให้เราส่งสัญญาณว่า เราจะให้มันไลฟ์ตอนไหนนะครับ ท่านก็กดตรงนี้ครับของ โอ บี เอส นะครับ กดปุ่มนี้ Streaming นะครับ นี่ครับ กดหนึ่งครั้งปั๊บนะครับ ใน Facebook ของเรานะครับ ตรงหน้านี้นะครับ มันก็จะทำการถ่ายทอดสดนะครับ รอให้เราถ่ายทอดสด เดี๋ยวดูนะครับ ในหน้านี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ หน้าที่เป็น stream นะครับ มันพร้อมที่จะถ่ายทอดสดนะครับ ค่านะครับ มันจะบอกว่าวิดีโอนะครับ สองจุดห้า เมกะไบต์ per sec ที่ความละเอียด หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สามสิบ เฟรมต่อ rate นะครับ เสียงที่เราตั้งไว้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะไลฟ์นะครับ ตรงนี้ก็เขียนนะครับกระทู้นะครับว่าเราจะโพสต์ที่ไหนนะครับ เราสามารถตั้งแชร์ในกลุ่มได้นะครับ ชื่อวิดีโอนี้ไม่ต้องระบุก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นหัวข้อที่จะบอกให้คนเห็นนะครับ ทดสอบการไลฟ์ เดี๋ยวดูที่ว่าจะมีใครเข้ามาไลฟ์กับเราบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้พอเสร็จปั๊บนะครับ เราต้องการจะแท็กใครไหมตรงนี้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ เลื่อนลงมาครับ อ่า นะครับ ก็จะมีหน้าถ่ายทอดสดครับ ก็เริ่มได้เลยครับ ปั๊บ พอเริ่มปั๊บนะครับ ใน Facebook ของเรามันก็จะทำการเริ่มนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ในวิดีโอนะครับ อ่า เราจะรู้ได้ไงครับ เราก็เข้าไปดูในกลุ่มของเราครับ นี่ครับ ผมจะเข้าไปดูในกลุ่มนะฮะ นี่ฮะ ปั๊บตอนนี้ก็จะมีการทดสอบการไลฟ์เห็นไหมฮะนี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับคนชมก็จะชมได้แบบนี้เลยแค่นี้เองครับง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับยังไม่มีใครตอบแสดงว่ายังไม่มีใครเข้ามาชมนะครับ ก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ในขณะที่เราไลฟ์นะครับมันก็จะมีสถานะในหน้าต่างๆนะครับที่บอกว่ามันไลฟ์อยู่นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ โอเคถ้ามีคนกด ข้อความหรืออะไรสถานะนะครับมันก็จะขึ้นประมาณตรงนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือการไลฟ์ Facebook นะครับถ้าท่านสงสัยหรือทำแล้วยังไม่ได้นะครับท่านก็ สอบถามมานะครับผมจะได้ สาธิตนะครับเมื่อไลฟ์เสร็จแล้วนะครับท่านก็จบการถ่ายทอดสดตรงนี้นะครับ ปั๊บแล้วก็ตกลง นะครับ ตกลงนะครับ มันก็จะถามเราว่าเราจะลบโพสต์วิดีโอในกลุ่มนี้ไหมถ้าไม่ลบก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับให้ดาวซะหน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับในส่วนของ stream ตรงนี้เราก็ stop stream นะครับ ต้องรอให้ตรงนี้หยุดก่อนนะครับพอหยุดเสร็จปุ๊บเราก็ stop stream ปั๊บ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการไลฟ์บน Facebook นะครับ อีกครั้งนะครับทบทวน ก่อนที่ท่านจะไลฟ์นะครับให้ท่านไปเอา Stream Key มานะครับในกลุ่มที่ท่านต้องการจะไลฟ์นะครับ ตรงตรงนี้นะครับในกลุ่มนะครับ มันจะมีคำว่า ถ่ายทอดวิดีโอนะครับถ่ายทอดสดนะครับตรงนี้นะครับถ่ายทอดสดนะครับท่านก็กด ตรงนี้นะครับแล้วท่านก็รับ Stream Key ตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาวางไว้ที่ Setting นะครับ แล้วก็ Stream อันนี้อันเก่าลบทิ้งไปครับ วางนะครับแล้วก็ Apply โอเค จากนั้นท่านก็กด Start Stream นะครับ Start Stream นะครับตรง Stream Preview นี้มันก็จะโชว์นะครับขึ้นมานะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับลองทำตามดูครับถ้าสงสัยก็ถามมาครับ